โอเค let's go
Match found.
ชิบหายแล้ว Abyss โอ้โห Abyss ด่านแรกเลย สุดยอดเลย
มันเอา Abyss มาใน rank แล้วเหรอ
ใช่ เป็นสิ่งที่สงสัยเหมือนกัน
A few moments later.
ซ้ายซ้ายชิดซ้ายชิดซ้ายชิด
โดนรู้ในซ้าย กลางซ้ายกลางซ้ายเลยกลางซ้ายเลยกลางสะพาน เฮ้ย
อะไรวะ แน่เลย
ฝั่งบุกอะถ้ายึด mid ได้อะมันจะนี่ไงนะ A
เข้า A ได้เอาใหญ่เลยนะ
A หรือ B พี่อาจผมอยู่ A
B B B
ไอ้นู่นโลกอ่ะไอ้นู่นโลกอ่ะ
มันตายแล้วพี่มันตายแล้วพี่
อะไรอะไรนี่ โอ้โห40 40 40สวยเก่งมากทุกคน
ลองดีลองดี
mid ตายหนึ่ง
Hello there.
mid สอง
ไปไม่ทัน
อ้าวมันตกสองตัว
smoke smoke ให้แล้ว
โง่
วางมาดิ วางดิ
อ๋ออยู่ซ้ายขวาเลย
วาง วาง
เอ้ยตกไอ้เหี้ย
จัด
ปิงปิงไปหน่อยปิงไปหน่อย
Boom headshot! Boom headshot!
ได้ปืนทันปะวะ เอากูตาย
พี่ว่าดูวอที่เดิมอะวอจริงบอกเลย
ทางนี้ได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ยเจ๋ง
ว่าแล้วมันจะเดินมาเก็บปืนมันจะเดินมาเก็บ Vandal ผม
ไม่มีเสียงแล้วถ้าโดด
ไปพี่
ผมมากครับ
Win.
Easy ก็มาว่ะ